วันนี้มาเจอกันในค่ำคืนของ วันนี้ นะ ธรรมะไม่ได้ไปไหนไกล แต่อยู่ที่ตัวเราเอง เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด นะ ก็ สามารถปฏิบัติได้ ธรรมะของพุทธองค์อยู่ที่ตัวของเรา พุทธองค์ท่านสอนให้เราเนี่ยดูตัวของเราดูสังขารของเราเท่านั้นเอง นะท่านไม่ได้บอกว่าให้ดูคนอื่น นะใครดีใครชั่วไม่ต้องไปดูเขา จะดีจะชั่วให้ดูตัวของเราเอง นะถ้าเรายังไม่ดีพอ เราอย่าไปดูเขา นะ สิ่งที่สมควรดูเลยคือตัวของเราคือกายของเราคือใจของเราเนี่ย ที่มันจะ แก้ไขได้ไหม ถ้ามันแก้ไขไม่ได้ เราอย่าไปแก้ไขใครเลย ถ้ามันสอนตัวเองไม่ได้เราอย่าไปสอนใครเลย ไม่ว่า เราจะไปสอนใครเนี่ยในเมื่อตัวของเรายังทำไม่ได้ เราอย่าไปคิดว่าคนอื่นเขาจะทำได้ ในคำสอนของเรา เราต้องสอนตัวเราเองก่อน จะสอนให้ใครนั่งสมาธิเราก็ต้องสอนตัวเราให้นั่งสมาธิเราจะสอนให้ใครภาวนาเราก็ต้องสอนให้ตัวเราเองนั่งภาวนา เราจะสอนให้ใครสวดมนต์เราตัวเราเองก็ต้องสอนตัวเราเองสวดมนต์ภาวนาเช่นเดียวกัน ตราบใดถ้าเราไม่สอนตัวเอง แล้วเราจะเอาอะไรไปสอนเขา ชีวิตของเราอยู่ได้ไม่กี่วันเอง ชีวิตของเราอยู่ได้แค่วันนี้พรุ่งนี้เท่านั้นแหละ นะ อนาคตต่อไปยังไงไม่รู้ช่างมันเอาวันนี้กับพรุ่งนี้ให้ดีที่สุดเอาปัจจุบันนะตอนนี้ปัจจุบันคือตอนไหนคือตอนที่เรากำลังพูดกำลังหายใจ นะกำลังนั่งฟังธรรมะกำลังนั่งฟังสิ่งต่างๆที่คุยกันอยู่นั่นแหละ นั่นแหละคือปัจจุบัน บางคนปัจจุบันคือวันนี้เอาวันนี้ก็ถูก นะแต่ปัจจุบันจริงๆเนี่ยคือวันนี้ณเวลานี้ที่เราหายใจอยู่เท่านั้นเอง นะ วันนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวมี อะไรก็จะมาคุยให้ฟังใหม่ นะเจริญพร